ต้องใช้ร่างกายแล้วก็แบบ ทักษะอะไรหลายอย่าง ยิ่งเจอต่างชาตินะยิ่งยิ่งต้องแก้เกมให้ให้ทันเขาอะไรเงี้ย
อืมแล้วตอนตอนเกอร์เข้ามาใน
อืม
ONE ลุมพินีอ่ะมันมีแบบแพ้น็อกสี่ไฟต์ติดต่อกันอย่างเงี้ยมันมันท้อไหมตอนนั้นอ่ะ
ท้อนะผมท้อผมกลับไปอยู่บ้านผมบวชเลยนะ
จริงปะเนี่ย
ก็
อืม
ไป ที่ก่อนมาอยู่พีเคผมก็กลับไปอยู่บ้านผมก็บวชบวชบวชให้พ่อแม่
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าเออกลับไปแบบว่าสงบสติอารมณ์แบบว่าก็พักร่างกายอะไรเงี้ยตอนแรกคิดจะเลิกแล้วแบบไม่เอาแล้วแต่พอแบบว่ามีมีเขาลูกพี่เขาซื้อกับซื้อตัวออกมาแล้วก็มาฝากซ้อมพีเคพอเริ่มซ้อมร่างกายดีขึ้นก็เหมือนความมั่นใจเริ่มกลับมาอะไรเงี้ย
ครับ อืม
อยู่อยู่พีเคนี่มันได้อะไรบ้างถ้าแบบพูดถึงแบบนอกนอกเหนือจากการซ้อมนะที่บอกได้ร่างกายแข็งแกร่งขึ้นอ่ะได้อะไรมาบ้างแบบข้อคิดแบบทัศนคติอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ข้อคิดที่ดีก็คือมีวิทยาศาสตร์การกีฬาช่วยแล้วก็มีการฟิตซ้อมที่ดีการเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็ความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็มีแบบพี่ๆที่คอยสอนคอยเทคนิคอะไรหลายๆอย่าง
อื
อืม
ม
ครับคอยช่วยเสริมมาไป
อย่างเช่น คู่ปรับเก่าเราอย่างตะวันฉาย อืม เข้าใจ
เหมือนเหมือนมันอยู่ในที่ที่เขาซ้อมกันเนาะเราก็เราก็ต้องแบบแข่งกันไหมเขาแข่งกันไหมมันแข่งกันซ้อมแข่งกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เราคิดว่าเราต้องแข่งแข่งกันซ้อมนะ
อืมอืมอืม
ว่าหลายคนน่ะเราต้องคิดว่าเราต้องแข่งกันซ้อมเราเราจะรอคนหนึ่งซ้อมไม่ได้เราต้องแข่งกันซ้อมเพื่อที่เอาเอาแข่งกันซ้อมอ่ะเอาเอาเอาที่ว่าแข่งกันซ้อมเนี่ยเอาไปชกแล้วให้มันชนะให้ได้อะ
อืม
ชนะเออ
ใช่ใช่
อืม อืม